โอ้โห โห สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเอฟซี สนอง วรรณษาทุกคนทุกท่านนะครับ มื้อนี้ผมก็ถอยรถออกมาใหม่นะครับเด้อ คันหนึ่งนะครับเด้อ มาจากเกาหลีก็ได้นี่แหละ รถคันนี้รถใหม่ เอามาปั่นดินปลูกของปลูกหยังนี่แหละครับพี่น้องครับ คันนี้นี่ช่างก็เพิ่งขับครั้งแรกเลยล่ะ <laughs> เพิ่นแกะกล่องใหม่เลยเด้อพ่อนี่ ถามราคาตอนนั้นเลยวันเถาะ นำเลย เอานั่นออกแล้วไปดีไว้ป่ะนี่ อันนี้อยู่ช่วงโปรโมชั่นผมก็นำเลยแล้ว เอามาไว้แต่ปลูกผัก เอามาพรวนหญ้าพรวนหยังเฮานี่แหละครับพี่น้องครับนี่ เอ้ย ว่าซั่นต่อไป เจอในช่วงโปรโมชั่นผมก็นำเลยแล้ว ขึ้นทั้งภูก็ได้เด้อช่างเด้อ ขึ้นทั้งพุ้นลองเบิ่งก็ได้ ข้างต้นบักเขียพุ้น พรวนแต่ต้นบักเขียลองเบิ่งดู เพิ่นก็ถ่ายไปลงเพจเพิ่นด้วยกันนะ เพจก็อ่านเอาเด้อ ต่างคนต่างถ่าย <laughs> เอามาทุ่นแรงครับพี่น้อง เป็นเครื่องทุ่นแรงเนาะ เอามาซอยแฮงเฮา มากวนอย่างเดียวบ่ไหวดอก กวนอย่างเดียวเมื่อยแฮงพี่น้องครับ นี่เห็นบ่นี่ พรวนข้างป่าบักถั่วป่าบักเขียเฮานะครับนี่ นี่ โอ้ย มาตัดหญ้าอยู่นี่ก็ ตัดหญ้าก็ดีคือกันละว่า แต่ว่าเฮามาพรวนจังซี่มันก็เฮาใส่ปุ๋ยพร้อมนำนะครับพี่น้องครับ เอาปุ๋ยมาหว่านแล้วก็นั่นเลย คือเฮาหว่านปุ๋ยแล้วเฮาพรวนเลยไหมเฮ้ย เอาปุ๋ยปูนขาว เอาขี้งัว เอาขี้ไก่หยังมาหว่านซะก่อน เฮาค่อยนั่น มื้อนี้ใส่เพิ่นลองหลายๆอย่างครับพี่น้องครับ ก็ได้คือกันนั่นล่ะ บ่แม่น เจ้ากำตัวซ้ายมืออย่างเดียว กำแล้วเวลาเลี้ยว นั่น เฮาอัน
เวลากำจะกำจังซี่ครับ
กำลงไปเลย ตัวนี้คือมันเร่งนี่ เจ้าผ่อนลงมาหั่น เอาสตาร์ทดู สตาร์ทลองเบิ่งดูน่ะ บอกเพิ่น ถามเพิ่นสตาร์ทหม่องใด นั่นละ เร่งขึ้นมา เร่งขึ้นมา ดึงขึ้นมาอีก อีก พวกน่ะผู้สิมา พวกน่ะผู้สิมาลองเคียง ผู้สิมาลองเคียง อยู่หั่นซะก่อน เข้ามานี่ <coughs> สร้างยางน้ำเมียผมเลยเด้อ เรา ย่ามเลี้ยวคนเด้อกำเลี้ยวนะ โหโหโห เออซอยยกซอยซอยหน่อยมันเป็นตม